คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสมายฟรีสปินอีกเช่นเคยเลยนะจ้าอุ๊ยไม่เหมือนตัวเองเลยนะคะเพื่อนโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะก็มาอยู่กับสมายฟรีสปินคนเดิมเลยนะคะเพื่อนเราก็มาเล่นเกมที่ค่ายของ superslot นะคะวันนี้เราก็เลือกเป็นค่ายเกมเพย์นั่นเองนะคะวันนี้นะคะสมายก็จะมาเล่นตัวเกมที่เป็นเกมยอดฮิตอีกหนึ่งเกมของเดือนธันวาคมเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งเกมนี้นะก็เห็นเพื่อนๆใน Channel YouTube นะคะได้รีวิวเอาไว้เนาะเราก็จะมาตามรอยนั่นเองนะคะเพื่อนขอเปิดเลื่อนหาตัวเกมก่อนเลยละกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็พกทุนเหมือนเดิมนะคะที่ 1,000 บาทเหมือนเดิมของเรานะคะเพื่อนทุน 1,000 นะคะ เล่นต่ำกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะเพื่อนก็ลองดูกันได้นะคะอ่ะขอเลื่อนหาตัวเกมก่อนเลยแล้วกันนะยังหาไม่เจอเลยนะคะเพื่อนเป็นเกมจินนี่นั่นเองนี่3 genie wishes นะคะเพื่อนเกมนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับเกมของ PG Slot นะคะเพื่อนแต่นี่เป็นค่ายของ Pragmatic Play นั่นเองเนาะ อ่ะนี่นะคะรูปแบบของตัวเกมก็สีสันสวยงามใช้ได้เลยนะคะเพื่อนขอปรับ bet ก่อนเลยละกันนะคะ มา ลองปรับ bet ก่อนนะอ๋อ bet ต่ำสุดอยู่ที่15 บาทนะคะโอเค15 บาทก็ได้นะไปเลยค่ะ ถึงเราจะมีทุนเยอะนะคะเราก็ต้องเล่น bet เยอะๆดูบ้างนะคะเพื่อนเผื่อว่าเราจะได้กำไรเนาะ โอ้โหสัญลักษณ์ Y มาดีมากๆเลยนะคะ scatter ก็จะเป็นรูปตะเกียงเหมือนที่เพื่อนๆเห็นโอ้โห step กดหยุดสามารถใช้ได้จริงๆนะคะ นี่นะ step กดหยุดก็ต้องมาแล้วนะคะเพื่อน มาไหม โอ้โห scatter เกือบจะเข้าแล้วนะต้องเข้าในรินที่1 3 และ 5 นะคะเพื่อนส่วนตัวนะชอบสัญลักษณ์จินนี่มากๆเลยน่าเกือบโอ้โห มาดีมากๆเลยนะคะดูดิจินนี่คือสัญลักษณ์จินนี่คือดีจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบวายตรงแถวแบบนี้ให้เราเลยนะ สมัยก็จะใช้ step ในการกดหยุดนะคะในรอบนี้นะที่มาเล่นเกมจินนี่นะคะในค่าย Pragmatic Play นั่นเองเนาะ สวยงาม22 บาทได้อยู่นะคะเพื่อนใครที่อยากจะมาลองเล่นในเกมนี้นะก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะ เอ้ยอีกช่องเดียวก็ไม่มานะ เนี่ยสัญลักษณ์ scatter เขาคือแบบมายั่วมากๆเลยนะ ยั่วแบบยั่วสุดๆมา โอ้โห โอเคนะ ต่อไปจะลองใช้ step ในการกดหยุดดูนะคะ เพื่อนก็รับชมนะคะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ อายุไม่ถึงห้ามดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปค่ะ ไปกันยาวๆเลยนะ step กดหยุดแล้วนะตอนนี้ แน่ เหมือนจะมานะคะ ได้อยู่นะ สมายชอบฟีเจอร์ของเกมนี้มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสัญลักษณ์ Y เหมือนที่สมายบอกนะ คือมันดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มา step ทำมาหากินของเรานะ step กดหยุดนั่นเอง ต้องมาแล้วแหละ ต้องมา โอ้ย ไม่มาเลยนะคะ ใครเล่นเกมนี้แล้วนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะ ว่าเล่นในช่วงเวลาไหนนะคะเพื่อนๆ วายมา 12 บาท โอเค โอ้โห scatter ก็เข้ายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะเข้าง่ายนะคะ โอ้โห สวย 37 บาทนะคะ แม่ เข้ายากเหลือเกินนะคะ คุณตะเกียงวิเศษ เราต้องขอพรจินนี่ไหมเนี่ย แม่เจ้าชายอารินก็รูปหล่อไม่เบาเลยนะคะเพื่อนๆ มาดิ มาหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้สมายเล่นเกม เล่นเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ นี่สเต็ปกดหยุดของเรานะคะ เพื่อน โอ้โห โคตรฟุกเลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เราจะทำการเริ่มขอพรกับจินนี่แล้วนะคะ โอ้โห มีหีบ มีถุง มีไหนะคะ เราขอเลือกเป็นไหแล้วกัน ได้มา 10 free spin นะคะ เพื่อนๆ โอเคอยู่นะ มาดูกันนะคะว่า free game ของเกมนี้นะคะ จะเกลือหรือเปล่านะ วายมาดีมาก สวย เจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ ถึงจะเจ้าหญิงจะไม่เข้านะ แต่เราก็ได้เงินแล้วนะ เห็นไหมเมกาเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห bet 15 บาทของเรานะคะ กับสูตรกดหยุดนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห 300 กว่าบาทเลยนะ 400 แล้ว โอ้โห 442 บาทนะคะ มา ขอสวย เจ้าหญิง โอ้ได้เจมานะ ขอสวยๆนะคะคุณจินนี่สาธุนะคะ สวยเหลืออีก6รอบนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ โอ้โหโอเคอยู่ ไม่เกลือเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆถือว่าดอกแรกเข้า free game คือแตกเลยนะ แตกแบบยั่วๆเลยนะคะโอ้โหอันนี้ไม่ได้นะคะเสียดายมาก รินสวยรินสวย ได้ กำไรพอหอมปากหอมคอพอละกันนะคะวันนี้ก็มาเล่นกันขำๆนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนโอ้โห700กว่าบาทแล้วนะคะ มา นกฮูก นกฮูกอะไรนกแก้วโอ้ยตายแล้ว โอ้โห800กว่าบาทแล้วนะสุดท้ายแล้วท้ายสุดนะคะ มาไหม โอ้โหสวยงามนะคะดอกนี้ สุดท้ายจริงๆแล้วนะ พ่อมด อาลาดินมา สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆดอกนี้ 1,559 บาท
โอ้พระเจ้าจอร์จ
1,059บาท นี่นะคะยอดที่เรา
มันยอดมาก
ได้เงินจากการเข้าฟีเจอร์ free game นั่นเองนะคะเพื่อนๆโอ้โหมาดูกันนะว่า เรานะคะจะได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะเดี๋ยวสมายจะ ลองปั่นดูก่อนนะคะเพื่อนๆเผื่อว่าเราจะได้ free game อีกหนึ่งรอบนะคะ เราวันนี้จะโลภมากหรอไม่นี่เราบอกว่ามาเล่นกันขำๆโอ้โหตอนนี้กำลังเถียงกับสมองตัวเองเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดูยอดเงินก่อนแล้วกันนะคะก่อนจะตัดสินใจหมุนนะ อ่ะลองดูโอ้โห 1,743 แล้วนะ โอ้แต่ scatter ก็มานะคะ อ่ะลองดูนะคะเพื่อนๆมาไหมโอ้โหไม่มานะสุดท้าย โอ้โหโอเคนะคะสมัยก็จะขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะวันนี้เราก็มาเล่นเกมของเว็บ superslot ในค่าย pragmatic Play นะคะก็ได้กำไรมาทั้งหมดถึง700กว่าบาทเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปเรานี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์ให้กำลังใจกด sub ให้สมายด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย